ค่ะวันนี้อายมากเลยค่ะจะต้องโชว์สัดส่วนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสค่ะอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะคะที่เรารู้จักกับ visceral fat นะคะหรือว่าไขมันใต้ช่องท้องนะคะวันนี้วีน่าก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะวิธีการวัดไขมันในช่องท้องนะคะด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆสามารถทำได้ที่บ้านนะคะซึ่งเป็นวิธีง่ายๆนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีเบื้องต้นนะคะที่เราจะรู้ว่าเรามีไขมันในช่องท้องเนี่ยเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเยอะๆนะคะหรือว่าต้องการรู้ข้อมูลที่แน่นอนเอาแบบเป๊ะๆนะคะก็ต้องใช้วิธีตรวจที่เรียกว่า CT scan นะคะหรือว่า MRI นะคะเป็นการตรวจด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการตรวจที่ง่ายๆนะคะด้วยการใช้แค่สายวัดนะคะเพื่อนๆถ้ามีสายวัดนะคะก็สามารถใช้ได้นะกับเครื่องคิดเลขนะคะหรือว่าแค่โทรศัพท์นะคะแค่นี้เพื่อนๆก็จะรู้คร่าวๆนะคะว่าเพื่อนๆมีไขมันในช่องท้องเนี่ยเยอะหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะและวิธีการวัดไขมันในช่องท้องวิธีนี้นะคะก็เรียกว่า waist to hip ratio นะคะหรือว่า WHR นะคะเป็นวิธีการวัดง่ายๆนะคะคร่าวๆนะคะและถ้าเกิดผู้หญิงนะคะค่าที่วัดได้นะคะก็จะต้องน้อยกว่า 0.80 นะคะก็ถือว่าเพื่อนๆมีไขมันที่อยู่ในระดับที่ดีนะคะไม่ถึงกับต้องกังวลมากนะคะแล้วก็ผู้ชายนะคะก็จะต้องน้อยกว่า 0.95 นะคะและหน่วยที่วัดนะคะก็ให้ใช้เป็นเซนติเมตรนะคะแล้วก็ให้ตั้งด้วยรอบเอวนะคะแล้วก็หารด้วยสะโพกนะคะเดี๋ยววิน่าจะลองทำให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะโอเคก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆก็ต้องวัดรอบเอวนะคะให้วัดช่วงที่คอดที่สุดนะคะแล้วก็สะโพกช่วงที่ผายที่สุดนะคะเดี๋ยววิน่าจะวัดรอบเอวนะคะหน่วยให้ใช้เป็นเซนติเมตรนะคะแต่วิน่าจะวัดเป็นนิ้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพลิกดูนะคะว่ามันกี่เซนติเมตรนะคะเพราะปกตินี่คือจะวัดเป็นนิ้วมากกว่านะคะก็คือส่วนที่คอดที่สุดนะคะก็คือเป็น23 นิ้วนะคะ23 นิ้วก็คือ59เซนติเมตรนะคะเดี๋ยววิน่าจะเขียนไว้ก่อนนะคะเราจะได้ไม่ลืมนะคะรอบเอว59เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนสะโพกนะคะให้วัดส่วนที่เพื่อนๆนะคะผายที่สุดนะคะเดี๋ยววิน่าจะวัดเป็นนิ้วก่อนนะคะ เป็นนิ้วก็คือ34 ครึ่งนะคะ35วินาทีไป35แล้วกันนะคะ35ถ้าเกิดเป็นเซนติเมตรก็คือ89เซนติเมตรนะคะแล้วเดี๋ยววินาก็จะใส่ไปในนี้เลยนะคะเห็นไหมคะเอวแล้วก็สะโพกก็คือให้หารด้วยสะโพกนะคะถ้าเกิดใครนะคะเก่งคณิตศาสตร์นะคะก็หารได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยววีน่าไม่เก่งนะคะวีน่าจะใช้เครื่องคิดเลขแล้วกันนะคะวีน่าใช้โทรศัพท์ก็ได้ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอารอบเอวตั้งนะคะเมื่อกี้ก็คือ59ใช่ไหมคะแล้วก็ เราก็จะหารด้วย89นะคะก็คือรอบสะโพกนะคะและตัวเลขที่ได้ออกมานะคะของวีน่าก็คือตัวเลข 6 6นะคะวีน่าก็อยู่ในช่วงที่โอเค ถือว่าสุขภาพดีอยู่นะคะวีน่าไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ ไม่ต้องมาซื้อหวยนะคะ นี่เป็นวิธีการวัดหาไขมันในช่องท้องนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆนะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้วีน่าคนละ1ไลค์และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะคะ ก็ subscribe ไว้เลยนะคะ เพราะว่าวีน่าจะมีเคล็ดลับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีไขมันสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะลบอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขอะไรดี เอาเป็นผู้หญิงนะคะ เอวสัก 30 เนาะ ลมแรงนะคะ วันนี้วีน่าอยู่ที่ทะเลนะคะ สมมุติว่าเอว30 นะคะ เอว30 ถ้าเป็นเซนติเมตรก็คือจะเป็นตีไป 77 นะคะ 77 เซนติเมตรนะคะวีน่าก็จะเขียน 77 นะคะ 77 แล้วก็สะโพกเท่าไหร่ดี เอาคนที่เป็นหุ่นกลมๆหน่อยเนาะ ก็คือสะโพกกับเอวเท่าๆกัน เอาสะโพกสัก 34ไหม34 87 เนาะ 34 ก็คือเป็น 87 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววีน่าจะคิดให้ดูว่า ตัวเลขมันจะออกมาแบบไหนนะคะ เราก็ง่ายๆเลยเห็นไหม เอา 77 ตั้ง รอบเอวตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วยสะโพกนะคะ 87 และถ้าคนที่หุ่นกลมๆหน่อยนะคะ สะโพกกับเอวเท่าๆกันเนี่ย ตัวเลขก็จะออกมา 0.88 ก็ถือว่าเกิน 0.80 นะคะ ถ้าเกิดใครเกินนี้นะคะ ก็ปัญหาเสี่ยงนะคะ ที่จะมีไขมันในช่องท้องเยอะๆ แล้วก็เสี่ยงกับโรคอันตรายต่างๆนะคะ เยอะเลยทีเดียวค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ คำนวณให้คนในบ้านทางบ้านเลยก็ได้ค่ะ จะได้ช่วยกันดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะวีน่าจะนำความรู้เคล็ดลับดีๆกลับมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ